สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฝ่ายค้านฝ่ายแค้น แปด ปีบิ๊กตู่อยู่ยาว ปัญหาการตีความ แปด ปี บวกกลเกม ทั้งจากฝ่ายค้านและฝ่ายแค้น แม้จะมีคำยืนยันจากบิ๊กพลังประชารัฐ ประกาศอุ้มพลเอกประยุทธ์อยู่ครบเทอม ถึงเวลาจริงอาจไม่เป็นเช่นนั้น อุณหภูมิการเมืองที่ยังร้อนแรง ท่ามกลางข่าว แผนล้มแผนลับ สับเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี ล่าสุดแม้จะมีคำยืนยันจากบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พี่ใหญ่ตระกูลปอปลา ออกมาแสดงความมั่นอกมั่นใจ ปมร้อน สถานะ แปด ปีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ยืนยันไม่มีปัญหาเรื่อง แปด ปีทว่าปัญหาการตีความข้อกฎหมายจนถึงเวลานี้ยังเป็นข้อถกเถียงในประเด็นการนับระยะเวลาตามที่ระบุในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ คำว่า แปด ปีจะต้องเริ่มนับตั้งแต่ตอนไหน สามแนวทางที่มีการหยิบยกมาเปรียบเทียบและถกเถียงอยู่ณเวลานี้คือ หนึ่ง ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายใต้รัฐบาลคสช.ในเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่ากับว่าจะครบ แปด ปีในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ สอง นับตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้ในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่ากับว่าสถานะพลเอกประยุทธ์จะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สาม นับตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งพลเอกประยุทธ์เริ่มปฏิบัติหน้าที่เท่ากับจะไปสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หากถอดรหัสตามที่บิ๊กป้อมออกมาแสดงความเห็นรวมถึงท่าทีจากรัฐบาลเวลานี้ค่อนข้างชัดเจนว่าเทไปที่ข้อ สาม สวนทางกับฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจและเตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความเพราะเชื่ออย่างสนิทใจว่าประเด็นสถานะของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเข้าตามข้อหนึ่งคือต้องสิ้นสุดลงในเดือนสิงหาคมหรืออีกราวสามเดือนข้างหน้ายังไม่นับรวมสารพัดกลเม็ดที่บรรดาฝ่ายค้านฝ่ายแค้นงัดมาใช้หวังผลไปถึงการเปิดบิ๊กดีลครั้งสำคัญที่ขย่มพลเอกประยุทธ์ลงจากเก้าอี้สรหนึ่งตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลให้ได้ ดีลล้มประยุทธ์ที่เปิดหน้าชกตั้งแต่หมอชลน่านสีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านออกมาเปิดสมการ สามสิบ เสียงสสรัฐบาลโหวตไม่ไว้วางใจในศึกซักฟอกซึ่งจะมีขึ้นหลังเปิดสภาวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม มีการเปิดดีลเสี่ยโจ้ยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยดินเนอร์กระชับมิตรกับพิเชษฐ์สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐในฐานะแกนนำกลุ่มสิบหกก่อนต่อท่อไปถึงผู้กองธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย แม้ล่าสุดจะถูกล้มดีลโดยพี่ใหญ่ตระกูลปอหรือแม้แต่การส่งมือประสานอย่างเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นแกนนำพรรคพลังประชารัฐเคลียร์ใจพรรคเล็กโปรยยาหอมเป็นคำขอบคุณพร้อมคำชมเต็มกระบุงจากนายกหรือแม้แต่ตัวพิเชษฐ์ที่วันก่อนบินไปกินข้าวกับเสี่ยโจ้ก่อนที่เวลาต่อมาจะออกมากลับคำยืนยันพรรคเล็กที่ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรียังอยู่ร่วมกับรัฐบาลจนครบเทอม แต่ก็ใช่ว่าพลเอกประยุทธ์จะสามารถไว้วางใจได้อย่างที่รู้กันว่าทางการเมืองสิ่งที่เหนือความคาดหมายมักเกิดขึ้นเสมอคลื่นลมที่เหมือนสงบวันดีคืนดีอาจเกิดพายุใหญ่แบบไม่คาดคิด ยามนี้แม้ฝั่งแกนนำพลังประชารัฐจะพากันพาเหรดออกมายืนยันจำนวนเสียงที่มีอยู่ในมือว่าไม่น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบเสียงแต่ตัวพลเอกประยุทธ์ซึ่งมีบทเรียนจากศึกซักฟอกรอบที่แล้วเอาเข้าจริงอาจต้องเตรียมแผนรับมือสองชั้นโดยเฉพาะเสียงพรรคเล็กที่อาจเป็นตัวแปรสำคัญยามนี้ยังคงสวิงไปมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ